โอ้โห จบไปแล้วครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U18 ของไทยครับลุ้นกันตัวโก่งตัวงอกันเลยทีเดียว ไม่แพ้ชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ กับการพบกับคาซัคสถานครับ เป็น U18 ของไทยเราเอาชนะไปได้ 3-1 เซต แม้ว่าเสียเซตครับ แต่ว่าฟอร์มของน้องๆยังคงที่และกลับมาเอาชนะได้ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวและคอมเมนต์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และ EP ต่อๆไปด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U18 ของไทยครับในรอบที่ 2 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ไทยเราเจอกับคาซัคสถานนะครับ ซึ่งคาซัคสถานนั้นก็เข้ารอบมาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับ ซึ่งรองจากจีน ไทยเราเข้ามาเป็นอันดับ 1 ครับก็เลยมาเจอกับคาซัคสถานในวันนี้ และในวันพรุ่งนี้จะเจอกับจีนนะครับ วันนี้ครับไทยเราเอาชนะคาซัคสถานไปได้ เรียกว่าเซต1เซต2อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าเรามาพลาดกันเองในเซตที่ 3 นะครับ ทั้งต้องปรับในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับ แล้วก็การรับบอลการรองบอลของลิเบโร่แล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆด้วย รวมไปถึงไทยเราเนี่ยเสียเองแล้วก็รวนกันเองมากๆนะครับในเซตที่ 3 นะ แต่ว่าการที่เราพลาดเองมันยังดีกว่าการที่เขาเก่งกว่าเรานะครับ เพราะว่าการที่เราพลาดเองเราสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้ แต่ว่าแม้จะพลาดไปในเซตที่ 3 นะครับ ไทยเราก็ยังกลับมาชนะได้ในเซตที่ 4 ครับทำให้เอาชนะคาซัคสถานไปได้ 3-1 เซตครับ เสียไป 1 เซตแอดไม่เสียใจเลย ทีมเก่งๆ ไม่ใช่ว่าจะชนะ 3 เซตรวดเสมอไปนะครับ วันนี้เอาชนะได้ 3-1 เซต 25-15 25-18 21-25 และ 25-17 นะครับ และคนพูดกันนะครับว่าถ้าเล่นแบบนี้จะเล่นกับจีนกับญี่ปุ่นได้ไหมแอดมินคิดว่ายังคงไม่สามารถสู้จนเอาชนะจีนหรือว่าญี่ปุ่นเกาหลีได้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะได้เซตจากเขาเราก็ยังคงมีโอกาสนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องๆอาจจะผิดพลาดไปในเซตที่ 3 เซตอื่นๆ น้องๆก็ทำดีนะครับ ทั้งเรื่องของการเสิร์ฟ การรับบอลแรก แต่ว่าก็ยังคงเป็นทุกรุ่นอยู่แล้วครับ การรับบอลแรก แต่วันนี้น้องรับบอลแรกได้ดีนะครับ และความเหนียวก็ยังคงมีให้เราเห็นอยู่ ความเล่นบอลหลากหลายก็ยังคงมีให้เราเห็นเช่นกันครับ เชื่อว่าลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน พรุ่งนี้เราจะเจอกับจีนด้วยเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่หลายคนรอคอยนะครับ มาดูว่าน้องๆเยาวชนไทยของเราเนี่ยจะสามารถเล่นกับจีนได้ดีแค่ไหน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกครับบอกว่า ฉันชอบหมายเลข 11 อาทิตยาเล่นเกมบุกได้อย่างสุดยอด คอมเมนต์ถัดมานะครับวันนี้เด็กๆทุกคนทำได้ดีมากพรุ่งนี้เจอกับจีนขอให้ทำได้ดีเหมือนกับวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว้าวเยาวชนไทยทุกคนเล่นได้ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ฉันรอที่จะเห็นพวกเธอเล่นกับจีนและญี่ปุ่นไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับแมตช์ที่รอคอยที่สุดอยากเห็นน้องๆเล่นกับจีนมาก มุมมองต่อมาครับบอกว่าลิเบโรของไทยต้องพัฒนาอีกเยอะและผู้เล่นของไทยทุกคนต้องพัฒนาในเรื่องของการรองบอลและรับเสิร์ฟให้มากกว่านี้ มุมมองต่อมาครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆในเซตที่3ระบบเริ่มรวนลิเบโรยังไม่ดีพอ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าประเทศไทยมีการพัฒนาวอลเลย์บอลตั้งแต่รุ่นยุวชนเพื่อเตรียมตัวก่อนติดทีมชาติชุดใหญ่ทำให้วอลเลย์บอลของพวกเขาแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอยากเห็นไทยชุดนี้เล่นกับจีนและญี่ปุ่นมากๆซึ่งมีหลายคนเลยนะครับที่อยากจะเห็น วอลเลย์บอล U18 ของไทยในชุดนี้เนี่ยครับเล่นกับจีนแล้วก็ญี่ปุ่นส่วนตัวแล้วมองว่า อาจจะยังสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่า โดยความสูงเรานะมีแล้วแต่ต้องเพิ่มเรื่องทักษะต่างๆนะครับแต่ก็มารอดูมารอลุ้นมารอเชียร์กันว่าน้องๆจะเล่นกับจีนได้ดีแค่ไหนนะครับในวันพรุ่งนี้ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ไทยถือว่าเป็นทีมที่ห่างจากคาซัคสถานมากไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมานะครับโอกาสของน้องๆจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศถือว่ามีสูงถ้าเล่นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้ไทยเสิร์ฟดีจริงๆมุมมองต่อมาครับสุดยอดมากสนุกไม่แพ้ชุดใหญ่เลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าหมายเลข11หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข7เล่นดีมากๆในชุดนี้เยาวชนไทยที่แข็งแกร่งในอนาคต คอมเมนต์ต่อมานะครับหมายเลข5ทั้งเสิร์ฟทั้งตบทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไทยต้องแก้เรื่องของบอลแรก แต่ยอมรับว่าวันนี้เกมรับเหนียวใช้ได้เลย ถูกต้องเลยครับสำหรับบอลแรกของไทยเรามันมีปัญหามีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับตั้งแต่ชุดเล็กจนถึงชุดใหญ่เลยก็ว่าได้ในเรื่องของบอลแรกนะครับ มุมมองต่อมาครับบอกว่าอีกทีมที่น่ากลัวคือจีนวันพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่หลายคนรอคอยเชื่อว่า U18 ของไทยที่มีผู้เล่นตัวสูงแบบนี้จะสู้จีนได้ไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ วอลเลย์บอลไทยเก่งทุกชุดเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมายเลข6เสิร์ฟดีจริงๆ ก็หมายถึงน้องแคปหมูนะครับหมายเลข6คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าทีมไทยดูแล้วยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ แบบนี้ขอให้สู้จีนและญี่ปุ่นได้นะ มุมมองต่อมานะครับลิเบโรยังไม่ดีพอ มุมมองต่อมานะครับ ชุด U18 ของไทยถือว่าเป็นทีมเวิร์กมากๆ ช่วยกันได้อย่างดี ทั้งการรุกและการรับวันนี้เหนียวมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ให้กำลังใจน้องๆทุกคน เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้าย พวกเธอทำได้ดีมากๆในแมตช์แรก ขอให้เข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้อยากเห็นไทยเล่นกับจีนมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ว่าพวกเธอจะแพ้หรือชนะ ฉันก็จะดูพวกเธอด้วยความสุข รอเชียร์ชุดใหญ่วันนี้เจอกับบราซิล คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ไทยดูเด็กกว่าคาซัคสถาน แต่ฝีมือนั้นแกร่งกว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความสูงของพวกเธอได้แล้ว ต้องเก็บประสบการณ์และทักษะเฉพาะตัวให้ได้ และหลายคนเชื่อว่าอนาคตจะมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ ไปเล่นในรายการเล็กๆ เพื่อหาประสบการณ์ก่อน อย่างซีเกมและชิงแชมป์อาเซียน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทักษะของน้องๆแต่ละคนถือว่าดี พัฒนาต่อไปได้อีกไกลเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หมายเลข 12 ของไทยสุดยอดมาก เป็นผู้เล่นที่มีความสูงและตีแรง แบบนี้สู้กับยุโรปได้แน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คาซัคสถานดูแล้วเล่นไม่มีความสุขเลย มุมมองต่อมาครับ มันมากไม่ต่างจากชุดใหญ่เลยจริงๆ การรุกของไทยนั้นหลากหลายมากวันนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ จุดอ่อนของทีมชาติไทยคือบอลแรก ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆก็ตาม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า หมายเลข 12 ตีเหนือบล็อกเลยจริงๆ แต่ไม่ค่อยเห็นเธอลงเล่นเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้ประเทศไทยได้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วย มุมมองต่อมาบอกว่า เจอกันในรอบชิงชนะเลิศให้ได้นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ น้องๆทุกคนคืออนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ และเชื่อว่าชุดนี้จะพาไทยไปโอลิมปิก มุมมองต่อมาครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆในเซตที่ 3 คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมีผู้เล่นที่มีความสูง 192 เซนติเมตร และสูงกว่า 180 หลายคนเลย ชุดนี้ถือว่าสูงกว่าผู้เล่นชุดใหญ่อีกนะ มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า U18 ของเกาหลีนั้นมาดีมากๆ อยากให้ไทยชิงกับเกาหลีจริงๆ ก็จบไปเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน คอมเมนต์ของเอเชีย แล้วก็คอมเมนต์ของชาวไทยเรานะครับ ที่ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่วอลเลย์บอล U18 ของไทยครับ เอาชนะคาซัคสถานในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ถือว่าแมตช์ต่อไปนั้นก็จะไปเจอกับจีนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัว แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไทยแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยในแมตช์นี้นะครับ แมตช์ของไทยเจอกับจีน เพราะว่าทำให้ทุกคนได้ลุ้นนะครับ U18 ของไทยเนี่ยมีความสูงกว่าผู้เล่นชุดหลักของไทยอีกนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนั้นลุ้นนะครับว่าจะสู้กับจีนกับญี่ปุ่นได้ไหมด้วยความสูงประมาณนี้ เพราะเรายังไม่ค่อยเห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยที่จะมีความสูงแบบนี้นะครับ สูงที่สุดก็คือน้องปายครับ 192 เซนติเมตรซึ่งบางแหล่งบางข้อมูลก็บอกว่าสูง 193 นะครับก็สูงประมาณนี้แหละครับวันนี้น้องก็ได้ลงมาก็ตีหนักนะครับตอนไหนที่ไม่เห็นน้องลงสนามก็มีหลายคนเลยที่คอมเมนต์บอกว่าน้องไปไหนทำไมไม่ได้ลงอะไรแบบนี้ถือว่าน้องก็เป็นจุดสนใจแล้วก็แฟนๆเชียร์น้องอยู่เยอะพอสมควรครับและทุกคนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีเลยในวันพรุ่งนี้นะครับไทยเราเจอกับทีมชาติจีนครับ U18 ของจีนก็สามารถติดตามเชียร์น้องๆได้ทางช่อง TNS Thailand Now ช่องนี้นะครับอัปเดตหลังการแข่งขันทุกๆแมตช์ของทีมชาติไทยเอาละครับและทุกคนนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแมตช์นี้แล้วก็เกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยของเรานะครับก็ฝากแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและคอมเมนต์มาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปนี้และคลิป EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ